คลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า ทำยังไงทุเรียนเราจะ ยอดเดินดีนะครับแตกยอดต่อเนื่องนะครับแม้อากาศจะหนาวเย็นหรือว่า ร้อนรุนแรงนะครับ ทุเรียนเราก็ยังไปได้เรื่อยๆยอดก็เดินเรื่อยๆนะครับ ใบก็ออกเรื่อยๆกิ่ง ก้านก็ยังโตดีนะครับลำต้นก็ยังโตดีกิ่งก็ยังโตดีนะครับไปผมพาไปดูต้นทุเรียนผมก่อนเนาะ ช่วงนี้ก็จะประมาณทรงนี้หมดนะครับทรงนี้หมด จะเห็นว่ายอดขึ้นดีมากนะครับ ยอดขึ้นดีนะครับ นู้นดูไปทางลึกครับ มียอดลงมาเหมือนกันเลยครับทรงเดียวกันเลยอยู่ใน ระยะใบเดียวกันนะครับ ถ่ายไอ้ รูปแนวนอนไม่ได้แล้วนะครับต้นมันลมมันสูงแล้วมันถ่ายไม่หมดนะครับผมก็เลยถ่ายแนวตั้งมาให้ดูเนาะ นี่ทรงนี้เลยครับตอนนี้ ดูเข้าไปแนวลึกนะครับ มันก็จะเป็นระยะเดียวกันหมดเลยนะครับแทบจะทั้งหมดเลยนะครับนู่นครับ ทางลึกก็ยังเหมือนเดิมนะครับนี่ แม้แต่ต้นนี้เนี่ยที่ นอกร้อนนะครับไอ้ช่วงร้อนๆและน้ำไม่พอนะครับยังมีกิ่งแห้งกิ่งเหี่ยวอยู่เลยครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเลี้ยงแขนงเหล่านี้ขึ้นมาใหม่นะครับ มันจะมีช่วงหนึ่งที่ใบเขาหายไปนะครับ ป่วยนะครับเคยป่วยก็ยังแตกยอดดีนะครับยังเดินดียอดเดินดีนะครับ แบบนี้เลย ยอดเดินแบบนี้เลยครับ เอามาให้ดูได้หลายต้น นู่นดูเข้าไปทางลึกก็ทรงเดียวกันหมดเลยนะครับ เดินไกลไม่ได้เหนื่อยวันนี้ ฉีดยานะครับไอ้ไรแดงลงนะครับก็ผมฉีดยาเพิ่งเสร็จ เสียงอาจจะ ดูเหนื่อยๆหน่อย <laughs> นู่นนะครับดูเข้าไปทางลึกก็ทรงเดียวกันหมดแหละครับทรงเดียวกันหมดเลยสูงมันความสูงความใหญ่มันแซงต้นกล้วยไปแล้วล่ะครับแซงต้นกล้วยต้นบกฮุ่งเลยนะครับ ใช้ได้เรื่องเลย คราวนี้ก่อนที่จะมาว่ากันถึง เรื่องว่าธาตุอะไรสำคัญอาหารอะไรสำคัญนะครับ สำคัญที่สุดเลยนะ สำหรับ หน้าหนาวเนี่ยนะครับหรือว่าหน้าร้อนที่อากาศร้อนรุนแรงแล้วก็หนาวรุนแรงนะครับ สำคัญกว่าธาตุอาหารสำคัญกว่าอย่างอื่นนะครับผมให้เรื่องน้ำสำคัญที่สุดนะครับ ผมขอพูดเรื่องน้ำก่อนนะครับ ในหน้าหนาวแบบนี้นะครับน้ำต้องเพียงพอนะครับเราต้องให้น้ำเยอะในระดับหนึ่งเลยนะครับเยอะขึ้นนะครับเยอะขึ้นกว่าปกตินะครับ แล้วที่สำคัญนะผมยังไงผมก็อยากให้น้ำวงกว้างนะครับให้น้ำเป็นวงกว้างเป็น ออกเป็นรัศมีวงกลมนะครับเหมือนกับทรงพุ่มเขานะครับเพราะรากเขาจะเดินแบบนั้นนะครับ ก็มีแต่ก็มี หลายครูบาอาจารย์แล้วครับเขาก็จะใช้ หัวฉีดข้างนะครับหัวไอ้ พ่น180องศานะครับหัวงูเห่า ก็แล้วแต่ผมพูดไปแล้วนะครับในเรื่องของผมนะครับว่าใช้ยังไงมันดีนะครับ ก็จะไม่ไป ก้าวล่วงใครนะครับ ผมว่าลดออกไปเยอะๆนี่ข้อเสียมีอย่างเดียวครับวงน้ำกว้างๆก็คือหญ้ามันเยอะหน่อยหญ้าเขาจะขึ้นเป็นวงเยอะหน่อยครับนู่นครับ วงเขียวเยอะหน่อยตัดหญ้าเยอะหน่อยนะครับ แต่ผมว่าดีสำหรับต้นทุเรียนนะครับ รากก็เดินดีรากก็ไม่ไหม้ทุเรียนเล็กนะครับทุเรียนเล็กเรายังไม่ จำกัดวงน้ำนะครับ ให้กว้างๆไว้ให้รากเดินดีไว้นะครับให้ดินที่แข็งๆอยู่รอบนอกให้มันนุ่มไว้นะครับ พอน้ำถึง ดินนุ่มนะครับ รากเดินได้การดูแลรักษาต่างๆก็จะง่ายตามมานะครับ ถ้าเกิดว่าน้ำไม่ถึงนี่ก็ออกอาการทางใบหลายอย่างแล้วครับทั้งใบเหลืองใบ อะไรหลายอย่างครับ ยอดไม่เดินก็มีนะครับถ้าว่าดินแข็งมากๆนะครับ ก็ให้น้ำถึงไว้นะครับให้น้ำให้เพียงพอนะครับแล้วก็ให้วงน้ำกว้างๆนะครับผมยังยืนยันว่าให้วงน้ำกว้างๆเป็นรัศมี วงกลมนะครับตามทรงพุ่มนะครับ จบเรื่องน้ำคราวนี้ มันจะมีธาตุอาหารอยู่ประมาณ3หรือ4ตัวนะครับที่มีความสำคัญ กับ ยอดเดินดีนะครับ แล้วก็ทำให้อย่างแรกก่อนนะทำให้ต้านหนาวได้นะครับต้านหนาวได้แล้วก็ ยอดเดินดีนะครับยังกิ่งยังใหญ่ต้นลำต้นก็ยังใหญ่เจริญเติบโตดี ได้นะครับแม้อากาศ หนาวเย็นสุดขั้วใบไม่ร่วง บอกง่ายว่าใบบัวหลวงครับใบบัวหลวงพ่อก็ยังหยอดเดินปกตินะครับ ตัวแรกนะครับที่เพื่อนๆหลายคนเขาก็ เชิงบ่นเชิงปรับทุกข์กันนะครับว่า สังกะสีก็ฉีดแล้วมันก็คือว่า มันคือว่าหายมันคือว่านี่ก็คือมันก็ไม่สังกะสีมีส่วนสำคัญนะครับอาจจะสำคัญที่สุดด้วยซ้ำไปแต่ว่ามันก็ไม่ใช่แค่ อย่างเดียวนะครับ ที่มี ปัจจัยนะครับเป็นปัจจัยทำให้ ต้านโรคนะครับไอเขาเรียกว่าอะไรความเครียดนะครับต้านความเครียดในทุเรียนได้นะครับพอหนาวมากๆมันก็เครียดนะครับ มีสังกะสีนะครับเขาเรื่องเลยเขามีสังกะสีนะครับสำคัญผมให้ยังไงก็สังกะสีสำคัญที่สุดนะครับสังกะสีแคลเซียมนะครับ แล้วก็โบรอน แคลเซียมกับโบรอนเนี่ย จะทำให้เขายอดเดิน ได้ดีนะครับสร้างเนื้อเยื่อสร้างกิ่งใหม่ สร้าง สิ่งต่างๆนะครับก็คือยอดเดินได้ดีนะครับแคลเซียมกับโบรอนไม่ต่างกันเลยครับไม่ต่างกันเลย จำเป็นเหมือนกันนะครับ ผมให้3ตัวเนาะถ้าหนาวๆแบบนี้ก็จะมี สังกะสีแคลเซียมกับโบรอนนะครับโอเคคราวนี้มา2แนวทางนะ2แนวทางถ้าเป็นแนวทางธรรมชาตินะ แบบเก่านะครับแบบที่แต่ก่อนนี้นะครับที่ผมไม่ได้ฉีดยาอะไรเลยนะครับไม่ได้ฉีด ธาตุรองเสริมอะไรในทุเรียนเลยผมก็ ดันทุลังมาเหมือนควยตู้ตุดๆมามันก็งามอยู่นะยอดก็แตกต่อเนื่องเหมือนกันนะครับเหมือนกันไม่ต่างกันเลยนะครับ ก็คือปุ๋ยมูลสัตว์หมักนะครับ ใช้ปุ๋ยมูลสัตว์หมักนะครับใช้ไว้แต่เนิ่นๆนะครับไม่ใช่ว่าหนาวแล้วมาใส่เอ้า ไม่เห็นจะได้ผลเลยไม่เห็นจะอันนั้นเลยใบก็ร่วงเหมือนเดิม นานนะครับไอ้ปุ๋ยมูลสัตว์หมักกว่าเขาจะกินได้กว่าเขาจะสะสมอาหารได้ ก่อนลองใส่ก่อนหนาวไปสัก 2-3 เดือนนะครับ ได้เรื่องครับได้เรื่องทนแน่นอนครับทนร้อนทนหนาวแน่นอนครับ กว่าเขาจะย่อยสลายกว่าจะต้นพืชกินได้นะครับกว่าจะเริ่มสะสมถ้าเป็นปุ๋ย มูลสัตว์หมักก็ใช้เวลาหน่อยครับ จะเห็นว่านะครับมูลสัตว์หมักเนี่ยมันมีธาตุอาหารครบทั้ง ธาตุอาหารมันมีอยู่17ชนิดเนาะ3ชนิดมันอยู่ในอากาศนะครับ17ลบ3ก็เหลืออยู่14ชนิดนะครับ ก็อยู่ในตารางนี้นะครับ14ชนิดก็เป็นธาตุหลัก3นะครับธาตุรอง3แล้วก็ ธาตุเสริม8นะครับ14ชนิดพอดี จะเห็นว่ามูลสัตว์ทุกอย่างนะครับมีธาตุ เกือบจะครบนะครับไม่13ก็14ชนิดนะครับเกือบครบหมดเลยนะครับเกือบครบหมดเลยแล้วธาตุที่สำคัญเนี่ยที่สังกะสีเนี่ยอยู่ในมูลค้างคาวเยอะสุดนะครับ รองลงมาก็ขี้หมูนะครับ มูลสุกรนะครับ ไข่ ขี้ไก่นะครับก็ได้เรื่องเหมือนกันครับ1,000 กว่านะครับ แล้วก็มาที่ตารางแคลเซียมนะครับมูลค้างคาวก็ยังเยอะที่สุดเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าขี้ไก่นี่ก็รองลงมานะครับขี้ไก่ทั้งไก่ไข่แล้วก็ไก่เนื้อนะครับ ไก่ไข่อยู่ที่12นะครับไก่เนื้ออยู่ที่11ส่วนมูลค้างคาวอยู่ที่18นะครับ โบรอนนะครับโบรอนนี่มูลค้างคาวมีอยู่100นะครับไข่ มูลไข่ไก่มี63นะครับมูลไข่เนื้อ มี64นะครับ มูลวัวมูลควายมีอยู่ประมาณ50นะครับ เพียงพอนะครับแค่นี้เพียงพอนะครับเพราะว่าเวลาเราใส่ มูลสัตว์หมักเราไม่ได้ใส่น้อยๆเหมือนปุ๋ยนะครับเราไม่ได้ใส่เป็นกำหนึ่งหวานโดยรอบเหมือนปุ๋ยนะครับเราใส่เข้าไปเยอะมากนะครับ ใส่เป็นกระสอบเลยนะครับ หมู ขี้วัวหรือว่าขี้ควายนะครับถ้าไม่ได้หมักยังไงก็ขอตากแดดให้แห้งก็ใส่ได้ครับใส่ได้ ขี้ไก่ สดๆเขาก็ใส่กันนะผมก็เห็นก็ใส่อยู่ครับสวยด้วยส่วนนั้นสวยด้วยครับ ใส่เข้าไปครับมีประโยชน์นะครับมูลสัตว์นะครับมูลสัตว์ทั้งหมักและไม่หมักถ้าไม่หมักก็ตากให้แห้งก่อนนะครับ ความหมายของการตากให้แห้งนะครับมันไม่ใช่แค่เชื้อรานะครับที่เป็นสาเหตุทำให้ต้นทุเรียนตายนะครับในการใช้มูลสัตว์นะครับ ความร้อนด้วยครับความร้อน ขบวนการย่อยสลายนะครับก่อนที่มูลสัตว์จะมาเป็นอาหารของพืชได้ก่อนที่จะมาอยู่ในรูปของไนเตรตได้นะครับเขาจะต้องโดนย่อยสลายโดยแบคทีเรียนะครับ ในกระบวนการที่ชื่อว่า nitrifying bacteria นะครับ ขบวนการนี้แหละครับย่อย สลายมูลสัตว์เหล่านี้ให้ไปอยู่ในรูปของปุ๋ยนะครับรูปของไนเตรตนะครับ ใช้มันเกิดเป็นความร้อนครับมันห่อน เอาขี้ไก่มากองไว้ลองเบิงลองเอามือไปจกเบิงนะครับร้อนมากร้อนจริงๆร้อนถึงขนาดลวกมือเลยนะครับถ้าเป็นขี้ไก่นี่นะครับ นอกจากเชื้อราแล้วเนี่ยความร้อนจากการกระบวนการย่อยสลาย ก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับที่ทำให้รากทุเรียนเน่านะครับ ไหม้นะครับมันไหม้แล้วมันก็เน่าไปนะครับ ผมถึงบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่หมักจริงๆยังไงก็ขอตากให้แห้งก่อนนะครับการตากให้แห้งเนี่ยก็คือขบวนการเนี่ยเขา ไปไกลแล้วนะครับเกือบจะเสร็จแล้วนะครับเกือบจะสมบูรณ์แล้วตากให้แห้งเนาะ มันไม่เหมือนกับ ขี้สดๆนะครับไอ้แบบนั้นนะเกิดความร้อนสูงนะครับ โอเคเนาะ สำหรับสายธรรมชาติ ของผมนะครับผู้ติดตาม เก่าๆหลักผมก็เป็นสายธรรมชาติมูลสัตว์นะครับขาดไม่ได้นะครับทำให้ทุเรียนนี่ ดูแลง่ายขึ้นเยอะครับปลูกง่ายขึ้นเยอะครับใส่ปุ๋ยเคมีเข้าไปนิดเดียวก็งามขึ้นมาเลยนะครับ งามจริงๆดีครับ สำหรับท่านที่ไม่มีเวลาแล้วก็ไม่ได้เตรียมตัวมาเนิ่นนานขนาดนั้นนะครับ ผมก็แนะนำนะครับก็เป็นพวก แคลเซียมโบรอนนะครับ สังกะสีแยกนะครับแล้วก็มี สังกะสีนี่ก็คือจะหูกันแหละเนาะช่องไหนก็พูดแต่สังกะสีสังกะสีเนาะผมก็เลยเติมเข้าให้นะครับอีก2ตัวที่มีส่วนสำคัญนะครับนั่นก็คือแคลเซียมกับโบรอนนะครับ แคลเซียมกับโบรอนเจ้านี้เป็น ของเสียทอนนะครับ ผมใช้อยู่นะครับตัวนี้ผมใช้อยู่ ตอนนี้ผมใช้หมดเลยนะครับทั้งสวนเล็กสวนใหญ่ผมใช้ ธาตุรองเสริมฉีดเหมือนกันเพราะว่า พี่เขาบอกว่า ระยะเวลามันย่นระยะเวลาได้เหมือนจะเปลืองนะครับเหมือนจะเปลือง แต่จริงๆแล้วประหยัดเพราะว่าเราย่นเวลาจากทุเรียน เอาลูก 4-5 ปีเนี่ยย่นเข้ามาที่3 ปีได้นะครับ มันก็จะกลายเป็นประหยัดไปนะครับประหยัดเวลาไป2 ปีแล้วก็ ประหยัดงบประมาณที่ใช้ดูแลรักษาทุเรียน2 ปีนั้นนะครับ ผมก็ ฟังดูก็มีเหตุผลนะครับถ้า ไม่ได้ลำบากนะครับถ้าไม่ได้ลำบากมากไม่ได้อะไรมากพอหาเงินได้ผมก็ฉีดเป็นประจำนะครับฉีด ตั้งแต่เสียทอนแนะนำผมก็เริ่ม ตามนี้แหละครับตามนี้ก็ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะมีแคลเซียมกับโบรอนนะครับเพิ่มมาจากสังกะสีนะครับ สังกะสีก็ฉีดแล้วแล้วก็ผสมแคลเซียมกับโบรอน ตัวนี้เข้าไปได้ด้วยนะครับก็จะทำให้ต้านหนาวได้แล้วก็ยอดเดิน ดีๆนะครับ โอเคไหมครับอย่าลืมนะครับสำคัญที่สุดในกระบวนการนี้ ก็คือน้ำนะครับ น้ำให้เพียงพอนะครับแล้วก็ให้น้ำเป็น วงกว้างๆนะครับวงกว้างๆน้ำวงกว้างจะทำให้ดินบริเวณโดยรอบนุ่มนะครับรากเขาเดินได้ดีนะครับแล้วก็รากไม่ไหม้พอรากไม่ไหม้หากินได้ก็ อะไรอะไรก็ดีขึ้นแหละครับถ้ารากเดินดียอดก็มาครับ จริงทุเรียนเป็นแบบนั้นถ้ารากเดินยอดก็มานะครับรู้ได้เลยว่าช่วงนี้รากก็กำลังเดินจากยอดที่เราเห็นข้างบนนี่แหละครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ